ในช่วงนี้นะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้ทักทายท่านผู้บริหารของ ภารกิจในการบริการอาชีวะ อาสาช่วยประชาชน ในการเยี่ยมชมศูนย์สาดีของน้องๆนะครับ เพราะว่าทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านมาเป็น เสริมสร้างภาพลักษณ์ในการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษานะครับเรียนแล้วรู้จริงปฏิบัติงานได้ก็ถือนะครับ การเรียนอาชีวะครับเรียนดีมีความสุขเกิดทักษะนะครับแล้วก็สามารถใช้งานทุกครั้งที่มีกิจการต่างๆทั้งอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆแล้วน้องอาชีวะก็ที่ในการถึงรถท่าน นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์รวมทั้งแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ที่ได้ขอบคุณ ภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่ ร่วมกันในการดำเนินกิจกรรมโครงการนี้วันนี้ก็เป็นการ กิจกรรมนี้นะครับ ร่วมกับสำนักความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งเป็นแม่งานหลักนะครับ ต้องขอบคุณสจ.พระนครศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ่ายภาพกับท่านรัฐมนตรียิ้มไว้ก่อนนะลูกนะอีก9 วันเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ ครับผม ขออนุญาตครับครับขอบคุณภาคี ขอบคุณแสดงสัญลักษณ์อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติครับมือขวาเครื่องหมายถูกไว้ที่หัวใจด้านซ้ายเราจะทำดีครับ ทีวีแอดเวนเจอร์จำกัดนะครับเค้กบ้านสวนบริษัทเค้กบ้านสวนจำกัดร้าน ตีหม้อพระท่าพระนะครับ นี่แหละครับการอาชีวศึกษาสำนักความร่วมมือรวมทั้ง150 จุดหรือ150 ศูนย์ทั่วประเทศต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวสงกรานต์ก็10 วันในการคลายร้อน เขาคลายร้อนกัน7 วันเดี๋ยวเราจะปรบมือกับพนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำได้ เราคือ ที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ครับ เดี๋ยวท่านเลขาจะไปทักทาย100นะครับเดี๋ยวท่านเลขาจะไปทักทาย มาแล้วครับขอเสียงจาก เอาภาคเหนือก่อนนะครับเทคนิคกำแพงเพชร ขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะครับ
กับเทคนิคแล้วเราเสียหายนะครับ
ครับ ทางส่วนกลางได้ทราบถึงการ ท่านรัฐมนตรีช่วยสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล ท่านก็มีความเข้มข้นในรัฐมนตรีว่าการแล้วนะครับ
ไปอีกงาน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ให้ความสำคัญนะครับ กับกิจกรรมของเหล่า